สระบุรี มหามงคลแห่งสระบุรี วัดตลิ่งชันจัดพิธีปลุกเสกหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เกจิดัง 45 รูปนำโดยพระอาจารย์วีรพลสาธุชนล้นวัด เมื่อวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 วัดตลิ่งชัน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์รุ่นฉลองมณฑปอย่างยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบท่ามกลางพุทธศาสนิกชนนับพันที่หลั่งไหลมาร่วมงานเพื่อกราบสักการะและรับวัตถุมงคลในพิธีครั้งประวัติศาสตร์ของวัด พิธีมหามงคลรวมพลังศรัทธาทั่วไทย พิธีเริ่มเวลา 9:09 น.ด้วยพิธีบวงสรวงบูชากูฏโดยพระอาจารย์วีรพลมหาสโกเจ้าอาวาสวัดตลิ่งชัน ต่อด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ฉลองมณฑปเวลา 10:09 น.พระสงฆ์สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเสียงกังวานดังทั่วลานวัดสร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ร่วมงานเวลา 14:09 น.เข้าสู่พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลอันเข้มขลัง โดยมีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังจากทั่วทุกภูมิภาครวม 45 รูปนั่งปรกอธิษฐานจิตครอบคลุมพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาดปลอดภัยทำให้พิธีนี้เปี่ยมด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ โดยผู้มีเกียรติร่วมพิธีอาทิ 1 พลโทวรินทนินพัฒนาเจริญที่ปรึกษาสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม 2 พลตรีรณภพวิเชียรวรรณเจ้ากรมสรรพาวุธทหารบก 3 พันเอกเพชรวุฒิกองนินผอ.กองคลังยุทโธปกรณ์ 4 พันเอกวรพงษ์พุ่มขจรรองผอ.โรงงานวัตถุระเบิด 5 พันเอกภวัฒน์จันสุดาผบ.พันสันทาวุธซ่อมบำรุงเขตหลัง โปรกิมยงโยมอุปถัมภ์ชาวสิงคโปร์ นำศรัทธาข้ามพรมแดนพิธีนี้มีนายกิมยงโยมอุปถัมภ์ชาวสิงคโปร์และลูกศิษย์ผู้ศรัทธาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อย่างสุดหัวใจเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสะท้อนถึงพลังศรัทธาที่ข้ามพรมแดนนำความเลื่อมใสจากต่างแดนสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของวัดตลิ่งชันสระบุรี เจ้าอาวาสคนดัง พระอาจารย์วีรพล ผู้นำภาศรัทธาสู่สากลเบื้องหลังความสำเร็จของพิธีนี้คือพระอาจารย์วีรพลมหาสโกเจ้าอาวาสวัดตลิ่งชันพระนักปฏิบัติผู้มีชื่อเสียงทั้งในไทยและต่างประเทศ ท่านมีลูกศิษย์ทั่วโลกโดยเฉพาะในสิงคโปร์มาเลเซียและไต้หวัน ที่ให้ความเคารพนับถืออย่างสูง การนำของท่านทำให้พิธีนี้เป็นที่ประจักษ์ถึงพลังศรัทธาในระดับสากล พระเกจิดัง 45 รูปร่วมพิธีครบทุกสายพิธีนี้รวมสุดยอดพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงอาทิ 1 พระเทพประสิทธิคุณ วัดระฆังโฆสิตาราม 2 พระราชเมธากร วัดศรีบุรีรัตนาราม 3 พระราชวชรวิจิตรวิ วัดถ้ำผาปู 4 พระราชภาวนาพัชรยานวิ วัดเขาวง ถ้ำนารายณ์ 5 พระราชพัฒนากร วัดปริวาสราชสงคราม วัตถุมงคลหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์พุทธคุณครบครันวัตถุมงคลรุ่นฉลองมณฑปประกอบด้วยเหรียญหล่อพระผงและรูปหล่อปั๊มเนื้อโลหะสมออกแบบจากองค์จริงของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานในมณฑปใหม่ซึ่งสร้างจากแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมีเจตนาให้เป็นของดีแห่งยุคเพื่อปกป้องคุ้มครองและเสริมสิริมงคลเสียงจากผู้ศรัทธาเหมือนอยู่ในพิธีแห่งสวรรค์ผู้ร่วมงานกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงบางคนหลั่งน้ำตาด้วยความซาบซึ้งเมื่อสัมผัสพลังจิตจากเกจิผู้เรืองเวทเสียงระฆัง ดนตรีบรรเลงและการสวดมนต์ก้องกังวานสร้างบรรยากาศราวกับลานบุญเชื่อมสวรรค์และโลกมนุษย์ พิธีประวัติศาสตร์เสริมสิริมงคลและพลังใจพิธีนี้ไม่เพียงฉลองมณฑปใหม่แต่ยังส่งต่อความศรัทธาความสามัคคีและพลังใจให้ชาวสระบุรีและพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศในยุคที่ผู้คนต้องการที่พึ่งทางใจวัตถุมงคลรุ่นนี้เปรียบเสมือนธงชัยแห่งความหวัง รายชื่อพระเกจิคณาจารย์ 45 รูป 1 พระเทพประสิทธิคุณ วัดระฆังโฆสิตาราม 2 พระราชเมธากร วัดศรีบุรีรัตนาราม 3 พระราชวชรวิทย์วิ วัดถ้ำผาปู่ 4 พระราชภาวนาพัชรยานวิ วัดเขางอ ถ้ำนารายณ์ 5 พระราชพัฒนากร วัดปริวาสราชสงคราม 6 พระราชภาวนาวชิราจารย์วิ วัดประดู่ 7 พระราชวชิรมคงวิทย์ วัดมงคลชัยพัฒนา 8 พระราชวชิรภาวนากลวิ วัดวีรโชติธรรมรมาราม 9 พระราชสิริวัฒน์รังสี วัดชินวรารามวรวิหาร 10 พระนันทวิริยาภรณ์ วัดใหญ่สว่างอารมณ์ 11 พระวิสุทธิโสพล วัดเขาแก้ววรวิหาร 12 พระวชิรภาวนาภิรัตวิ วัดตะโก 13 พระปริยัติวชราธร วัดไก่เตี้ย 14 พระวชิรธรรมโคสิทธิ์ วัดระฆังโฆสิตาราม 15 หลวงพ่ออภย วัดบึง 16 หลวงพ่อจำนง วัดสว่างวงคณกิจ 17 หลวงพ่อสนอ วัดปงท่าข้าม 18 หลวงพ่ออนันต์ วัดบางพลีน้อย 19 หลวงพ่อจักร วัดชุ้ง 20 หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่ 21 หลวงพ่อวีรพงษ์ วัดพระบางมงคล 22 หลวงพ่อติ๋ว วัดมณีชนขันธ์ 23 หลวงพ่อพวัน วัดเสนานิมิตร 24 หลวงพ่อประสูติ วัดในเตา 25 หลวงพ่อเพชร วัดประดู่ทรงธรรม 26 หลวงพ่อชู วัดทับชุมพล 27 หลวงปู่สนาม ที่พักสงฆ์เขายางหัก 28 พระมหาสมชาย วัดศรีบุรีรัตนาราม 29 พระอาจารย์พยุงศักดิ์ วัดป่าแดด 30 พระอาจารย์นิวัฒน์ วัดเชิงเขา 31 พระอาจารย์เต๋า วัดสุวรรณเจดีย์ 32 พระมหาเป็นหนึ่ง วัดบรมวงศ์อิศรวราม 33 หลวงพ่อเหลือ วัดขอนชะโงก 34 พระอาจารย์ณัฐพงศ์ วัดพันเชิง 35 พระอาจารย์อดิเรก วัดหนองทราย 36 พระอาจารย์เด่นดวง วัดน้อยสามัคคีธรรม 37 พระอาจารย์ตรีพัม วัดพิชัยสงคราม 38 พระอาจารย์สุดใจ สำนักสงฆ์บ้านหนองกันเกราะ 39 พระมหาอิสระ วัดดาวดึงสาราม 40 พระอาจารย์วีรศักดิ์ วัดปฐมพาณิชย์ 41 พระอาจารย์วัดธีรวัฒน์ วัดหนองราชวัฒน์ 42 พ่อระอาจารย์วีรพล วัดตลิ่งชัน 43 พระอาจารย์อรรถพร วัดบางสะพาน 44 พระอาจารย์ประภาส วัดหนองไผ่ 45 พระอาจารย์เอกพงศ์ วัดเขาสมอคอน สายศรัทธาห้ามพลาด วัตถุมงคลหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นฉลองมณฑปเป็นรุ่นแรกที่จัดสร้างเพื่อฉลองมณฑปใหม่เชื่อว่าอิสเทสด้วยบารมีจากการอธิษฐานจิตของเกจิชื่อดังครบทุกด้านทั้งเมตตาคงกระพันและแคล้วคลาดผู้ครอบครองเปรียบเสมือนมีธงชัยคุ้มครองชีวิตท่านใดที่เกิดจิตศรัทธาสามารถเช่าบูชาได้ที่วัดตลิ่งชันต.ตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ท่านติดภารกิจ